สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า นะฮะ พามาปั่นสล็อตในค่าย Space Gaming กับเงินทุน ห้าร้อย บาทนะครับ bet ผมใช้รอบละ ยี่สิบ นะ ตอนเริ่มเกม ตอนนี้เป็นตารางการจ่ายนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า แบบนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ลงใหม่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเริ่มปั่นกันเลยครับ ห้าสิบ รอบ รอบละ ยี่สิบ นี่ตัดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่า เวลาแตก scatter อะไรยังไงเป็นยังไงครับ รายการจ่ายเล่นดีไหมน่าเล่นหรือเปล่านะครับ เข้าดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ อือหือ หมุนเอ้ย อะไรนะ วาย วายเป็นสิงโต เอ้ย วายเข้าบ่อยเหมือนกันนะ ตัวนี้ชื่อ Slot Festival อ่า Lion นะครับ ไอ้ไงคือไอ้อะไรนะ ไอ้สิงโตเชิดอะ เอาวะ Festive นี่ว่ะ Festive Lion ไม่ใช่ Festival ผมบอกชื่อผิดไป วายเข้าแล้วครับ Festive Lion Festive Lion นี่เหลือสองร้อยแล้ว ได้ไหมวะ จะได้ไหมวะ นี่ฮะ เอาวะ เอาวะ ปั่นฟรีวะ เอาวะ เอ้ย อืม เหลือยี่สิบ เอ้ย วายเข้าชุดใหญ่เลย อืม นึกว่าจะเจ๊งละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ น่าจะไม่ได้เข้า scatter ก็บวกแล้ว โอ้โห โอเคฮะ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่มันจะขาดทุนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่การรีวิวสล็อตตัวหน้านะฮะ ใครอยากเล่นก็ผมทิ้งไลน์แอดไว้แล้วก็มาสมัครกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม เจ็ดร้อยเป๊ะๆ
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.